เทหมดเลยเนาะน้ำจิ้มอะ
เออเทหมดเลยลูกเทหมดเลย
โอ้
อยู่
โอ้มันรั่วน่ะ
พาไปใส่
ไม่ได้รั่ว
ก็ต้องลอง
มันลงรูน้ำมัน
เสียบไฟเหรอบ่เราถ้าบ่เสียบไฟเออสิไข่อยู่เด้
ไม่ได้เสียบกับแม่
อีอีน้องพิมพ์เอากระดาษนั้นมาเช็ดอันนี้แน่นี่เนี่ยเร็ว
อันมันกินไม่ได้น่ะ
เออ
กินมันยังแห้งเลยแม่เรา
ผมตับกระทะเลย
เช็ดทึ่งนั่น
เจ้ามาเสร็จกันเพิ่งก่อนเลย
เออเอาอันนี้ออกเทนี่น้ำเต็มไอ้เนี้ยอยู่นี่
มันไหลลงมา
เทกลับคืนดิ
เทกลับขึ้นเนี่ยนะ
อยากเขามาก
เดี๋ยวหมอยังมันได้ถือไฟยังแม่นบ่
ผู้ใดเอาจะไปเฮ็ดให้เขา
ไข่เบิดหลายลีล่ะ
กระดาษทิชชู่ได้
แต่ตัวนี้ก็บ่เบิดแดงออก
เลยลูกเออ
มันเบิดจังไข่ใส่
ไอ้นี่แล้วมันสิแตกใส่ตาอย่าฟ้าวคำแพงเลย
เขาเอาโลกขึ้นจะนั่งข้างหลัง
ฮะ
ขึ้นจะนั่งมุมนี้แยกกับยบเขา
เออ เด็กๆมันเด็กสามคนสี่คนมันต้องแก้ว
ให้เขามาถ่ายกันด้วยน้ำจิ้มก่อนเลยเนาะ
ใส่
กระดาษทิชชู่
แม่แม่นั่งข้างไหน
อย่าอย่าห้องแม่
เอาอันนี้ออกจากข้างนอกนะลูก
อะไร
ไม่กินหรอ
ไม่ไม่ปวดหัว อะไร
เบียร์เบียร์เบียร์
เออถ้ากินเราป๊อกน้ำไม่ยีพิน
อยู่ใส่ล่ะ
บ่พาไปเฮ็ดกินนักเทีย
บอบอเหมือนงบ
เดี๋ยวกินบ่ได้
ต้องกินดอก อะไรล่ะป๊อก
แม่เอาเห็ดอะลงตรงนี้นะไม่งั้นมัน
เอากระนี่ดิ
เอาลวกมันไปให้เรา
ยับเข้ามาแต่แม่ไม้
ไปเบิ่งกันเลย
รับรองว่าบ่หมดแน่นอนหลายไป
ยับเข้าไป
อยู่สวนถึงแล้วพี่มาเฮาได้แล้ว
หนูเอาปลาลงให้แม่หน่อยสิ
ปลายัง
อะไรนะ
เออ
ปลาดอลลี่
จะได้ให้ยายกินด้วย
นี่ก็เอิ้นอีหยัง
เส้นแก้ว
พลาสติกแม่แม่ข่อยว่าจะเป็นพลาสติก
ลูกแก้ว
เส้นแก้ว
มันหยาบหยาบ
จะดังมาแล้วไหม
นอนอยู่ไหน
ป้อนเก็บถุงเลยนะ
จ้า
เอาตัวม่วนแต่
เอาม่วนตัวได้กินดี
จ้า
อืมได้กินแซ่บได้กินนัวของมันมันก็เว้าม่วนตัว
พูดได้แหละอีมันยกมือ
อืม
บ่ทันได้ยกน้ำหมูเลย
โยกบ่ทันเขาอันนี้
ยกบ่ทันเพราะว่ามือหนึงค่าถือแนวกิน
อืมซ้อนล่ะ ไม่ทันใจ ฮะ ก็ต้มไปอีก มันไม่ทันใจโอ้ลูกข่อยอยาก
อืม
มันอยากตั้งแต่มือมันมา
มันหยาบอยู่มันหยัง
หมู่บ้าน
วน
หยาบบ่นี่
ว่าสิเฮ็ดบ่ได้เฮ็ด
ให้พอกิน
นะตุ้ง
พ่อเราแวะกินชาบูกันไหมพ่อ
หยาบบ่ หยาบบ่
แล้วค่อยไปมาสั่น
แข็งไหม
หาทางกลับบ้านให้มันหอดกันเถอะตุงเอ้ยสนอก
นี่เด้อลูก อันนี้ได้แล้ว ยามือ เอาถ้วยมาไหม
อย่างให้มันสุกๆเนี่ยเด้อ
เอาเขาว่าอืมบ่เอาเอาโลด
เอาไปพริกลงค่ะ
ยับมาน้องที่ไหนกันนี่เลยยับมาอีกเลยน้องไหมเออ
มึงกินน้ำไอ้นั่นมึงอิ่มก่อนเด้
ไม่ได้กินหมูกระทะเลย
เออ
น้ำลายไปเลย ไม่ร้ายดอก แล้วก็จะมาเติม
ธรรมศาสตร์กินหลายๆ ถ้ากันกินหลายๆแป๊บซี่แล้วซื้อให้กินอีก กินหลายๆครอบครัวดีกินหลายๆเด้อแป๊บซี่ มีมีแก้วน้ำกันทุกคนผู้ทางหลัง บัดผู้ทางฟังพี่บ่มีแก้วน้ำจักคน
เอาไปกินบุฟเฟ่ต์เห็นบริการตัวเอง
โอ้โห
เขาว่าน่ะ
กินแน่เจียวนี่
ส่วนเขาจะไปจับแก้วแก้วเบิดเลย
เออ
บริการตัวเองเนาะ
น้ำเมิดล่ะ กินหลายๆ
กินข้าวเช้าเดี๋ยวนี้เนาะ
อืม
ก่อนเขาล้าง
ยังบ่ได้ป้อนหมูมัน
ข่อยว่าอยู่เป็นอย่างเราคือถามให้ข่อยกินว่าสั่นเพิ่นอยากเพิ่นกินกาแฟให้เกียข่อยกินเกียบซะมั่วข่อยหลงกลเกียบข่อยมากินหมูกระทะบ่ได้งั้นข่อยกินกาแฟ
แล้วก็เขาสิกินเขาเขาเขากินน้ำมัน
ฮะ กาแฟนั่นเด้ร้านนั่นเด้ร้านข่อยกินนั่น
นี่มันไล่ลมมันนั่นตัว
อะไรล่ะคุณยาย
มันไล่ลมมันนั่น
อ้วน อ้วน
อิหยัง
สุกหรือยังอ่ะคุณยาย
มึงกินมึงได้กินก้อนหมูแล้ว มึงหยิบแก้วน้ำให้แน่น่ะ
เออ
โอ้ยแม่มันบ่ทันได้สุกอย่าฟ้าว
เออ มันเป็นหยังจังตก
เรามั่นใจแล้ว
ตุ้งตุ้ง
ยายมันไม่สุกอะเนี่ย
มันยังไม่สุก
มันสุก
หมูมันกินดิบไม่ได้นะ
เออ ตุ้งตุ้งเฮ็ดให้เพิ่นก่อนลูก
มันสุกแล้ว
อัน
เรามั่นใจเราเอง
ยัง
เนี้ยสุกแล้ว
เด้
อันเนี้ยสุกแล้ว
เออ
เพื่อ
เออเดี๋ยวไอ้ตุ้งมันเฮ็ดให้ใจเย็นเย็นๆเนี่ยหนูวุ้นเส้นนะลูก
หมูข่อยบ่คีบให้เราบ่เอา แต่ว่าเฮ็ดให้กูบ่สุกแล้วว่ะ
วุ้นเส้นกินได้แล้วเนี่ย
แล้วมันใจ เห็ดแกกินป้ามันจะติดฟันแกปะ
กิน
เฮ็ดแล้วย่าบ่เอา
เห็ดกินไหม
แม่ส่งไป
เฮ็ดไหมตุ้ง
ไม่เทส
อย่าจิ้มหลาย น้ำจิ้มมันไส้ขาวเห็นไหม
น้ำจิ้มบ้านไส้ขาวเนี่ย
ฮะ
อันนี้น้ำจิ้มบ้านไส้ขาว กินได้ปะ
รู้กันได้ลูกนั่น
อืมเหยียบพริกหนักก่อน
เดี๋ยวกูก็แยกได้หน่อยมึง
ไอ้พิมพ์มาหาข่อยนี่
พี่มาหาแมงมา
มาหาแม่
สิไปนางไก่ใหญ่
ใช่
เอาบ่กินกระบอกบ่ต่อ
มันบัวมันถือว่าถือมันกับผ้ากันห้อง
เอาไงอะ
ขี่โต๊ดอยู่กูโต๊ดนี่วงแตกเด้
โอ้มันสิไปหาพัดลมใช่บ่
ป้านวลเป็นอะไรป้านวล
มันจิกเว้ย
ป้านวลทิกดูเหรอ
เออ
ป้านวลลืมข่าว
แต่ที่นั่นทุกเทละปานี่
อยู่ใส่ลูกแก้วมึงอยู่ใส่ละตุ้งคือบ่เห็น
ไม่มี
มึงบ่ทันเอาใส่หรอ
อันไหน อันเนี้ย
อันนี้
นี่ไง
แกอยากกินหนู
มันบ่ถูก
มันสิยำป๊อดป๊อดดอก
เสียบคือหยัง
มันกรุบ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 
ค่อยค่อย
คือเฮายำอันเอ็นไก่นี่ อะลูกอะโอ้ยเร่งขึ้นอีกก็ได้ดอกไฟน่ะ
อืมแล้ว
เร่งไม่ตุ้ม
สุดแล้วคนเนี้ย
สุดแล้วเร่งไปเร่งมามันสิระเบิดเด้ ไม่ได้กินกับคนเลยสิ อืม โอ้ผัวข่อยก่อเตาถ่านอยู่ได้ล่ะ
ไม่ทันใจอะ
มาผู้ชายกินรุ่นบ่
อ่า
ไปไปห่วงอย่างนั้นบอกผู้ชายเขา
ไปเอามาไหมลูก
อืม
ไปตักเอามาไหม
วันเอาหมอหุงเขาวมาเฮ็ดสุกี้เถอะเว้ย บ่แซ่บ ตายแล้วแม่กูก็ท่านใจ อืมแล้วก็ตั้งกินจังสั้น
บอก
อืม
เราบอนั่นเด้ตัวเราสิกินได้เท่าละคำ
ไปเรื่อย
เออ
แต่แล้วสิออกรุ่นหมู่บ่
ๆ มีแต่แม่แต่น้องคนเดียวตอนนี้
เนาะตุ่ม
คือบ่เห็นมาให้ตุ้งบ่
เอาแล้วอันเก่าไปไหนยังอยู่อะทำไมไม่คนอันเก่าให้ดูก่อน
มากินข้าวยาย
มาหน่อยบัวอยากแรงหรือบ่แรง
เอาเอาลง
เออ แล้วละสบะ
ครับพี่น้องกินหมูกระทะน้ำกัดครับผม สวัสดีครับแซ่บๆ
ไปขึ้นบ้านใหม่ปะ
อืม
ก็ได้กินแรงนะกินไปเรื่อยๆ ไปก่อนสวัสดีครับ
ก็สิทำเนี่ย
เพื่อสิฮอด.